สื่อยังต้องอวยภาพล่าสุดไอยูสวยสร้างเรื่องเฉิดฉายรับรางวัลใหญ่ นอกจากจะร้องเพลงไพเราะติดหูแล้วเรื่องฝีมือการแสดงก็โดดเด่นไม่แพ้ใครจริงๆ สำหรับซุปตาสาวอีจีอึนหรือไอยูไม่แปลกใจเลยที่คนเกาหลีทั้งรักและสนับสนุนเธอจนได้รับฉายาว่าน้องสาวแห่งชาติ และความสามารถความอิทธิพลของไอยูก็ทำให้ล่าสุดเธอได้รับคะแนนโหวตทั้งหมด 718,350 สาขาขวัญใจมหาชนฝ่ายหญิงในงานเบกซังอาร์ตอวอร์ดครั้งที่ 59 และวันนี้ 28 เมษายน ไอยูก็ได้เดินทางมาร่วมงานดังกล่าวปรากฏตัวในชุดเดรสสีขาวเปิดไหล่เบาๆ ดูสวยออร่าเปล่งประกายตามสไตล์คนกำลังมีความรัก แม้แต่สื่อก็ยังต้องเอ่ยปากชม เธอสวยดั่งเทพธิดา